ก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับที่ มีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับแล้วก็สำหรับผมเป็นตัวแทนของ พี่น้องสวจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแล้วก็ ทำหน้าที่ เพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อย่างแท้จริงครับ ไม่คาดฝันนะฮะไม่คิดว่าจะมีพี่น้องประชาชนนะครับแล้วเรา อบอุ่นใจมากนะครับว่าพรุ่งนี้เรา จะตัดสินใจที่ สำคัญของบ้านของเมืองนะครับ ผมรับประกันแล้วก็ ฝากพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับว่าเราจะ ยึดชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เท่านั้นนะฮะ มีบ้างนะฮะแต่ว่าเราคิดว่าในเมื่อเรามาอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับไม่มีอะไรเกินกว่าที่จะป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ครับ เราคิดว่าตรงนี้นะครับเมื่อการโหวตจบไปแล้วเนี่ยเราต้องให้เกียรติกันเราเรียงรักกันเหมือนเดิมนะฮะไม่แน่ครับพรุ่งนี้เนี่ยอาจจะมีหลายท่านที่เปลี่ยนใจครับ
เชื่ออย่างนั้น
เชื่ออย่างนั้นครับ
สู้ๆนะคะ เราทำเพื่อสถาบันเราสู้ๆค่ะ สู้ๆนะคะ สู้ค่ะ สู้ๆนะคะ เราทำเพื่อสถาบันเรา